เป็นมะเร็งเต้านมระยะที่สาม ดิฉันยังให้การรักษา ในความดูแลของแพทย์อยู่นะคะ เข้ารับการรักษาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ เริ่มผ่าตัดมะเร็งเต้านม นะคะ ตรงนี้นะคะ ดิฉันนะคะ ได้ตัดออกไปเต้าหนึ่ง และดิฉันก็ ได้เคมีบำบัดทั้งหมด แปด เข็มด้วยกัน การรู้สึกว่าร่างกายจากที่อ่อนเพลียอ่อนแรง ดิฉันไปไหนมาไหนได้นะคะ ไปตลาด ไปห้างสรรพสินค้า ไปทุกๆที่ นะ ใครที่เป็นมะเร็ง อย่ากลัวนะคะ มะเร็งตายเราตาย มะเร็งมะเร็งรอดเรารอด คิดแค่นี้กับการเป็นมะเร็ง เราจะต้องไม่ซีเรียส เพราะว่าเรามีสิ่งดีๆ ที่จะทำให้ร่างกายของเรานั้นนะคะ ฟื้นฟูและปรับสภาพนะคะ ได้เร็วขึ้น ก็คือนี่นะคะ ที่ดิฉันได้ทานนะคะ